กลางท้องทะเลอันเวิงว้าง มีตำนานเรือผีลำหนึ่งที่เป็นที่กล่าวขานไปทั่วโลกมานานนับศตวรรษ นั่นคือ Flying Dutchman เรือที่ไม่มีวันเทียบท่า เรือแห่งคำสาปนิรันดร์ ตำนาน Flying Dutchman มีต้นกำเนิดราวศตวรรษที่ สิบเจ็ด ท่ามกลางยุคแห่งการเดินเรือของชาวดัช ผู้คนเล่าขานถึงกัปตันเรือคนหนึ่งชื่อว่า กัปตันฟานเดอร์เดกเคน ผู้ดื้อรั้นและเย่อหยิ่ง เขาออกเดินเรือจากเนเธอร์แลนด์ มุ่งหน้าสู่อินเดียใต้ ระหว่างทาง เรือของเขาเจอกับพายุรุนแรงใกล้แหลมกูดโฮป แม้ลูกเรือจะอ้อนวอนให้หันเรือกลับ แต่กัปตันกลับท้าทายธรรมชาติและสาบานว่าจะฝ่าพายุต่อให้ต้องแล่นไปชั่วนิรันดร์ ตามตำนาน ทันทีที่คำสาบานนั้นหลุดจากปาก เรือทั้งลำและลูกเรือก็ถูกสาปให้ล่องลอยอยู่กลางทะเลตลอดกาล ไม่มีวันได้ขึ้นฝั่งอีกเลย ผู้คนในยุคต่อมา เล่าถึงการพบเห็นเรือใบเก่าแก่ที่ลอยอยู่กลางทะเล แม้ในวันที่ไม่มีลม บางครั้งเรือลำนั้นปรากฏขึ้นกลางพายุ ก่อนจะจางหายไปต่อหน้าต่อตา แม้แต่บุคคลมีชื่อเสียงอย่างกษัตริย์จอร์จที่ ห้า ของอังกฤษ ก็เคยบันทึกไว้ว่าเห็น Flying Dutchman ขณะเดินเรือในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ตำนาน Flying Dutchman ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าหลอกเด็ก แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของคำสาป ชะตากรรม และความดื้อรั้นต่อพลังธรรมชาติ มันถูกกล่าวถึงในงานวรรณกรรม ดนตรี ไปจนถึงภาพยนตร์อย่าง Pirates of the Caribbean ซึ่งนำตำนานนี้ไปสร้างสรรค์ต่อในรูปแบบใหม่ๆ ไม่ว่า Flying Dutchman จะเป็นเพียงภาพลวงตา เรื่องเล่าทางจิตวิทยา หรือเรื่องจริงที่ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ ตำนานนี้ยังคงล่องลอยอยู่ในหัวใจของผู้ที่หลงใหลในท้องทะเล และเตือนให้เราระลึกว่า มนุษย์ไม่อาจควบคุมธรรมชาติได้ทั้งหมด และบางครั้งคำสาบาน ก็อาจกลับมาหลอกหลอนเราชั่วนิรันดร์ครับ
ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆ แบบนี้ รบกวนกด subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆ ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ